มารอมาบอกว่า มารอมาขายตั้งแต่บ่ายสามครึ่งจนถึงสองทุ่มแต่ว่าตอนนี้เวลาคือหนึ่งทุ่มกว่าๆนะไม่รู้ว่ายังมีอีกหรือเปล่าและพี่วีไม่รู้ว่ามารอมาขายหรือเปล่าอันนี้นะฮะ ไม่แน่ใจอ่ะเธอแต่พี่ก็ต้องเดินเข้าไปนะฮะ ถ้ามารอมาไม่ขายก็คือจบชีวิตพี่วีก็คือจบ แค่นั้นเอง ปกติมารอมาเขาจะขายบริเวณถนนนี้นะพี่ไม่รู้เหมือนกันว่า จะขายหรือไม่ขายเออก็เดินไปก่อน สวัสดีนะครับทุกคนพบกับรายการวีครับนะฮะทุกคนตอนนี้พี่วีกำลังเดินจะไปซื้อไก่ย่างของมะรอมาอีกแล้วนะทุกคนเป็น อี พี สองของพี่วีนะฮะซึ่งพี่วีจะบอกว่าปกติพี่วีไปซื้อของอ่าไปซื้อไก่ย่างของมะรอมาพี่วีซื้ออยู่แล้วแต่พี่วีไม่ได้ถ่ายเพราะว่า บางช่วงพี่วีถ้ามีอารมณ์ถ้ามีอารมณ์ถ้าเป็นพี่พี่วีไม่ถ่ายนะแต่ถ้าพี่วีมีอารมณ์อะไรพี่วีก็จะถ่ายนะคือพี่วีเพิ่งอ่ากลับมาจากสุวรรณภูมินะเดี๋ยวพี่วีจะเดินไปพี่วีไม่รู้ว่ายังมีอีกยังมีอีกไหมนะเพราะว่ามารอมาบอกว่า มารอมาขายตั้งแต่บ่ายสามครึ่งจนถึงสองทุ่มแต่ว่าตอนนี้เวลาคือหนึ่งทุ่มกว่าๆนะไม่รู้ว่ายังมีอีกหรือเปล่าและพี่วีไม่รู้ว่ามารอมาขายหรือเปล่าอันนี้นะฮะ ไม่แน่ใจอ่ะเธอแต่พี่ก็ต้องเดินเข้าไปนะฮะ ถ้ามารอมาไม่ขายก็คือจบชีวิตพี่วีก็คือจบ แค่นั้นเอง ปกติมารอมาเขาจะขายบริเวณถนนนี้นะพี่ไม่รู้เหมือนกันว่า จะขายหรือไม่ขายเออก็เดินไปก่อน ล่าสุดเธอมะไม่อยู่นะมะไม่ขายงงมาก มะไม่ขายพี่ก็ต้องเดินต่อไปนะเพราะว่าพี่จะหาของกินยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่กลับมาจากสุวรรณภูมิเพิ่งถึงมานะบางทีก็เสียใจนะมารอมาแบบไม่ขายแบบงงมาก เพราะว่าไก่มารอมาอร่อยราคาถูกแล้วก็มันย่อมเยาวนะเดี๋ยวพี่วิซื้อข้าวที่นี้ดีกว่าเป็นข้าวกะเพราของพระ เนาะ จะทำยังไงวะรถก็เยอะมากๆกทมบอกเลยมันวุ่น วุ่นวายวุ่นวาย พี่วิจะซื้อข้าว พี่วิจะซื้อข้าวกะเพรา อันนี้เป็นอะไรมะ เอาเอาอันนี้หนึ่ง แล้วพี่วิจะบอกว่าขนาดเวลานี้นะหนึ่งทุ่มกว่าๆคนเยอะมากเลยเธอ แล้วสรุปที่จริงกับพี่วีอยากกินไก่ย่างของมะแต่ว่ากินไม่ได้เพราะมะไม่ขายก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนก็คือซื้อ ข้าวกะเพราเนื้อตรงนี้นะพี่วีก็เคยซื้อเหมือนกันอร่อยนะราคาก็คือ อ่าไม่แพงไม่ถูกคือมันได้เออเออ อันนี้เป็นอะไรนะไม่ใช่กะเพราใช่ไหม
เนื้อเด็ดเดียวนี่เป็นพริกแกง
อ๋ออันนี้ดีกว่าเดี๋ยวกลัวเผ็ดยาววันนั้นกะเพราอร่อยมาก กะเพรามะอร่อยมากเคยซื้อแล้วจำได้ไหมเนี่ย จำได้
แกงเองอ่ะ
นี่หรอไม่ถ้าเผ็ดเกินเนี่ย ใช่
ทำเองอันนี้ก็ทำเอง
มาทำเองหมดเลยเธอดูร้านสิ จึ้งไม่ไหว ผมเหรอผมมาจากสุวรรณภูมิ มาจากยะลา
ทำอะไรแถวนี้
อ่า อยู่อะไรนะ ผมนี่เหรอรู้จักเอาไหม อ่าไม่ใช่อันนั้นเพื่อน ผมฝึกสอนอยู่ที่ยะลาก็เลยมาอยู่อยู่กับเพื่อนสามเดือนกับเดือนธันวา ขายดีไหมมะ เรื่อยๆเนาะ <laughs> ได้อยู่เท่ากับคือได้
ทำไมเขาไม่มาด้วย
ผมมาจากชนภูมิก็เลยเดินมานี่ไงเพราะว่ายังไม่ได้เจอ มาลีนะแม่ ยาครับผม คือล่าสุดเธอไม่ไปกินไก่ย่างไม่ได้ก็เลยต้องกิน ข้าวกะเพราไม่ใช่เนื้อเด็ดเดียวก่อนนะเพราะว่าหิวมากเธอไม่ได้กินอะไรเลย อยากกินน้ำลำไย ไม่ใช่ลำไยเธอพี่วีดูผิด เดี๋ยวพี่วีจะเดินกลับแล้วเธอมันเหนื่อยมากจริงๆบางทีพี่วีเดินมีคนมองนู่นนี่นั่นไม่เป็นไร เราคนอินฟลูเอนเซอร์เราต้องจึ้งอยู่แล้วเพื่อความปังเพื่อคนดูของพี่วีครับอยู่แล้วนะเธอ คือพี่วีจะบอกว่าบางทีในกทมเนาะแบบบางทีบางพื้นที่ที่พี่วีไปตรงนี้ตกฝนตกแต่นี้ไม่ตกแต่ว่ามันไม่มี มันไม่มีนะเธอมันไม่มีในการแจ้งสัญญาณอะไรเลยไม่มีอะไรเลยอยู่ดีๆตกก็คือตกเลยงง เนี่ยพี่วีอยู่ซอยสุภาพงษ์หนึ่งแยกห้า คือจะกลับห้องเลยบางทีจะข้ามถนนมันก็กลัวนะ จะไปแล้วนะ เนี่ยซอยพี่วีมันก็จะมืดนิดหนึ่งนะเธอทารา ใส่เนี่ย ขอบคุณทุกคน ที่ยอมทนดูพี่วีนะเพราะตอนนี้พี่วีหิวมากนะสรุปไก่มะรอมะไม่ได้เลยมะรอมะพรุ่งนี้ถ้ายังไงเจอมะรอมะ นี่พี่ก็ซื้อนี่มานะทุกคนอยู่ Bangkok ต้องดูแลตัวเองคือจึงมาก ไปแล้วนะทุกคนใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะสิ่งที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้พี่วีนะทุกคนไปแล้วทุกคนไก่มะรอมะไม่ได้เลย